ตัวใหญ่บ่อื้อนี่แหละค่ะสี่เดือนนวลนะคะ อันสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลกองเขาใหญ่ค่ะมื้อนี้นะคะนวลสิพาไปเบิงปลาเข็งนะคะปลาเข็งหรือปลาหมอตัวใหญ่ค่ะ ที่ว่านวลลงเลี้ยงไว้นะคะใจประมาณสี่เดือนแล้วค่ะพี่น้องตัวละสามบาท มันนี่โอ้ใหญ่แล้วเดี๋ยวสิไปวัดขนาดให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ว่าปลา หมอยักษ์นวลเนี่ยตัวใหญ่ส่ำใดนะคะ พี่น้องมาตามไปเบิ่งเลยค่ะ อันนี้น้ำสานะคะ ตอนนั้นเต็มสาเดี๋ยวนี้บกแล้วนะคะเพราะว่าสูบดำหน้าค่ะ อันนี้บ่อปลาเข็งนะคะไหนกำลังบ่อนอยู่
สา แม่ แม่สาแรกออกไปดอก
ค่ะบ่อปลาเข็งกำลังบ่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่เขาสิจับปลาปลาหมออยู่นี่เนาะค่ะปลาหมอยักษ์เนาะค่ะเขาก็ไปเบิ่งปลาดุกก่อนค่ะ ปลาดุกที่ว่าสาวนวลลงนะคะ นี่ค่ะพอบานกำลังสิบ้านอะ หัวอาหารให้ปลานะคะ มาเบิ่งพี่น้องนี่แป๊บแป๊บเดียว อันนี้ลงวันที่หาค่ะสี่พันตัวค่ะปลาดุก ว่าไม่หน่อยๆได้ค่ะ ลงวันที่หาอ่าพฤษภาค่ะ
พ่อก็ต้องเอาให้แม่นะ
สี่พันตัว ถือว่าใหญ่ข้าวเดียวค่ะ แต่ว่าเบิดหัวอาหารไปหลายสอบแล้ว
สองสามสอง
<laughs> เฮ้ยเป็นตัวตัวใหญ่ๆอีกบ่โดนค่ะ อีกประมาณสิ้นเดือน
สองเดือน
สิ้นเดือนนี่กว่าๆนี่ก็ได้ขายแล้วค่ะ
สอง สองเดือน
บ่น่าสิโดน
สองเดือน
เฮ้ยแต่ตัวใหญ่
แม่
ครับ
ปลาใหญ่อยู่สายอันนั้นก็มีเด้
ครับแมนแมน
ปลาดุกอ่ะ
นวลซูมให้เบิ่ง
เต้นออก
หัวหานี่ให้เทละกับคู่ได้พี่น้องเสาคู่แรงคู่เด้ เพราะว่ามันปลาหลายเนาะค่ะถ้าว่าสิให้น้อยๆจังซี่ก็บ่พอกินดอกเบิ่งส่งปลามันก็สิแคะแกนเนาะค่ะมันก็สิบ่อิ่มเต็มที่เนาะ เฮาก็ต้องให้อาหารให้มันพอ ตามจำนวนเพราะว่ามันสิบ่ได้แย่งกันก็สิใหญ่สม่ำเสมอกันจังซี่นะค่ะ
เบิดแล้ว
อืมเอาเบิดแล้วเรียบร้อยนะคะบัดทีนี้นวลสิพาไปเบิ่งปลาเข็งจับปลาเข็งกันบัดนี้ครับปลาเข็งบ่ต้องให้หัวอาหาร
ตาบอก
อันนี้คืออะไร
เนี่ย
ครับ
ถ้าตาบอกเนี่ยออกบอกมึง
อ้าน้องคือรอแท้ใส่ชุดนี่แม่เด้อเสือไหมอ่ะอวดท่านผู้ชมเด้อ ได้เสือไหมเสืออันไล่อันของพี่ในเงินกับไอ้คู่เบียร์ตัวนี้แม่ ลูก
โมย่านปลาดุกกัด ตัว
ให้แล้วเด้อค่ะ ลูกค้าสั่งหอดสิบ่พ่อขาย
เอ้ยเอ้ย
ตัวใหญ่ผู้ใดก็สะออนเพิ่นจะเอาไปย่างแม่ค่ะ
พ่อไปอ่ะ
อยู่หม่องหน่วยงานกับหัวหน้าตลาดกับหาโลละพี่น้องสั่งอ่ะเพิ่นสิไปเลี้ยงอันลูกน้องเพิ่นไหมค่ะลูกน้องที่ว่าเป็นแมคโครนะคะ
ได้ ได้ว่าเนี่ยพ่อ พ่อได้
รถแมคโครเพิ่น
พ่อเอาใส่ไว้นั่นดังเดีย แม่แม่
เอาเบิ้งซูมเบิ้งค่ะพี่น้อง
เอาก็
ซูมมาใกล้ๆ ตัวใหญ่บ่อื้อนี่แหละค่ะสี่เดือนนวลนะคะ เอาน้องน้ำหนึ่ง อ่ะเอาน้องน้ำหนึ่งเอาไป คุณนะพี่น้องตัวบักใหญ่หนึ่ง
ปลาดุกอยู่นี่ก็มี
นะคะ ปลาดุกก็มีคุณล่ะป้าน้องน้องแม่ซุ่มบ่
เออ
ยกขึ้นอีกด้วยพ่อตัวน้อยๆบ่เอาเด้อตัวน้อยเลี้ยงต่อกันลูก
นี่น้อย พี่พี่
อืม
พี่พี่
เอายังพ่อ
เอาเข้ามาอ่านเลย
โอ้ตัวใหญ่มากเลยค่ะ ถาดเหลืองไปตักกัน
อ๋อพ่อตัวเล็กตัวน้อยจะบอกเห็นไหม อ่ะ
เอาเอานี่เอา
เอาตัวน้อยๆนั่น
เอานี่กระจาดลูก น้องกระจาด
เอาพอ
เอาตัวเอาตัวใหญ่เด้อ
ปลาสิตาย
ถือว่าใหญ่ไว้ค่ะ
เร็วปลาสิตาย
ไม้บรรทัดหนึ่งนี่กะ ไม้บรรทัดหนึ่งนี่กะสิบสี่สิบห้าเส้นค่ะ อ่ะสิบห้าเซนติเมตรนะคะ
แม่
ประมาณนี้
อ่ะ
เอาลูกป๊าดบักลาไหม
เอาน้ำโขนะ
ว่ามันน้อยๆอ๋อตัวตัวใหญ่ๆเลย
โอ้
ว้าวเอาเวลาถือ
เอาไปก่อนอันนี้อ่ะ
เออเอาเอาถือ
อ่ะ
แม่สิซุ่ม อ้าวให้แม่ทายแน่
อืมอ่ะนักนัก
คุณพี่น้อง
เฮ็ดบ้าง
ตัวใหญ่ก่อนพี่ค่ะใหญ่ปะค่ะ นี่ตัวใหญ่เลยค่ะปลาหมอยักษ์นะคะสี่เดือนค่ะสี่เดือนเท่านั้น
เอา ท่านเบิด
เอาเทลงลูก
นี่ดิ
เอาไปดูก่อนดูก่อน เดี๋ยวเด้อ
โอ้ โอ้โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเอาใกล้ๆ เดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตไปไป
โอ้ตัวใหญ่มากเลยค่ะอ่ะ เทค่ะเท
ขอน้ำพอนะ
เทที่หาโลบละ เอาไปกินน้ำตะเนาะ
ตัวน้อย
อืมอืม อืม อีกแก๊กกัน
อืม
เอาซุ่มไกลๆเนี่ยใส่หนาปก พออย่ามายับขึ้นมาอีก
หนักบ่
มึงอย่าไก่กับกองแม่ด้านที่ตกถึงน้ำ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพอแป๊บนึง
หนัก
ปลาเข็งสาวนวลสิบหาเส้นพวกเจ้าคิดวางเด้ตัวใหญ่ตัวน้อยนี่มึงดูปล่ะ
โอ้โหแต่
สิบหาเส้นเลยเด้ พูดล่ะโอ้ยสิบหกพุ่นแล้วรวมหางท่านที่สุดหางเด้เนี่ยอันนี้แค่ตรงอันขอต่อสุดท้ายหางเด้ค่ะพี่น้องเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ย
ถ้าเป็นรวมหางสุดพร้อมกับโอ้ยยี่สิบพูนแล้วเนี่ย นะคะ นี่ ตัวนี้มันมาบัง นี่นะคะ นี่สิบสี่
ให้อีกซ้ำนี่ละ
สิบสี่เส้น โอ้ล่ะ
ทำนี่ละพอแล้ว
เอ้ยสุดยอดตัวใหญ่มากเลย ไหน เก่งมากครับ ปลาเฮาพ่อแล้วลูกกลับบ้านที่เนี่ย
อันนี้ฮักเพีย
เดี๋ยวมือหลังเอาไหม มามาเอาแม่จับ
เพีย
โอ้ย
เออ
โอ้ยเก็บบ่
แม่เขาไม่มันน่าดึงนึงอีก
โอ้ยขอโทษครับมือ ผู้เป้าหน่อย เอ้ยนี่เด้เหลืออีกอยู่ เหลืออีกอยู่พี่น้องอันอันตัวนี้ก็ลงไม้เด้อค่ะนี่ บ่อนี่
ไปสายไงหรอ
นี่นี่บ่อนี่ก็ลงปลาหมอคือกันเด้อค่ะนี่ปลาหมอยักษ์นะคะ
ไปไป ง่ายกับแม่ไปสายไงหรอ
ครับ ครับอืมมันก็สิเหลืออยู่ดอก ไปเมียบ้านเฮาบ่เนี่ย
เจ็บไหมแม่
ให้นวลวัดอยู่ในไอ้คุ ใหญ่อีหลีค่ะ หน่อยอีกรอบ
วัดอีกแล้วนะ
วัดอีกแล้วนี่ไม้
เอาตัวนี้ตัวนี้
ไม้บรรทัด เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่แต่ขันมันร่วมหางมันหลายกว่าสิบห้าเซน
นี่
สิบหกสิบเจ็ดดิ
อันนี้บรรทัดสิบห้าเส้นเด้อค่ะ มันสิหลายก็สิบห้าพุ่นละความยาวของปากจนมาหอดหางนะคะ
กดกด
นี่ค่ะ
หางอยู่พี่
อันอันนี้สิบห้าเส้นเด้อค่ะ
หัวมัน
นี่แหละค่ะเลี้ยงสี่เดือนนะคะ
แม่ แม่หัวมันสิบห้า
ละสามบาท
น้อยหน่อย
น้อยหน่อยค่ะ วันนี้เลี้ยงอยู่ประมาณสี่เดือนเห็นผลผลิตเลยค่ะ ว่า
ใน
เป็นเป็นที่น่าภูมิใจนะคะเพราะว่าเขาเลี้ยงสี่เดือนเขาได้ตัวใหญ่ขนาดนี้ค่ะพี่น้องเพราะว่าก้อนหนาที่นวลเสียวมาเลี้ยงนี่นะคะ ไอ้เคยศึกษาอยู่ว่าเพิ่นเลี้ยงจังใดเพิ่นว่าเลี้ยงปลาหมอยักษ์นี่เลี้ยงยากตัวบ่ใหญ่ พะนะว่านวลก็คิดย้านนะตอนแรกเนาะค่ะคิดย้าน
แต่ตอนนี้บ่ย่านเลยนะ
แมนครับแต่ตอนนี้บ่ย้านแล้วครับนะคะตะกี้คิดย้านว่าเอ๊ะไปเลี้ยงสิสิได้บ่นอสิตัวใหญ่คือเพิ่นเลี้ยงบ่นอสินะคะบัดทุกมื้อนี้เริ่มมาลองเลี้ยงเบิ่ง ประสบผลสำเร็จค่ะพี่น้องนะคะตัวใหญ่ค่ะ ผู้ใดอยากเลี้ยงปลาหมอนะคะปลาหมอยักษ์นะคะก็สามารถเลี้ยงได้เด้อค่ะนะคะบ่ต้องคิดว่ามันสิบ่ใหญ่นะคะลองเลี้ยงเบิ่งเลยค่ะใหญ่อีหลีค่ะพี่น้องนะคะ บ่ต้องไปเสียผู้นั้นผู้นี้ว่าอุ้ยต้องเลี้ยงยากอ่าจังสันจังสี่นะคะ เลี้ยงเองเลยค่ะนี่ละโดยที่ว่าสาวนวลกองเขาใหญ่ล่ะพี่น้องพาเลี้ยงนะคะได้ผลจริงอีหลีค่ะ
ตัวจริง
ได้ผลจริงตัวใหญ่ตัวใหญ่อีหลีค่ะถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
ตัวจริงจริง
subscribe นะคะให้สาวนวลกองเขาใหญ่เด้อค่ะพี่น้องเพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากนวลนะคะสำหรับคลิปนี้นวลก็สิขอตัวลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ